เนาะมีลูกกวนตัวมีผัวกวนใจ ไหนจะเอาอะไรชี้เด้ เอาจะเอาอะไรเร็วๆป้าจะรีวิวเดี๋ยวพอจะกินก็มาชี้เดี๋ยวมันสนสนใจอะไรเลยเอาอะไร เร็วๆไหนจะเอาอะไร เร็วๆดิเอาอะไร เอาไหมเนี่ยขนมเนี่ยจะเอาไหม อ่ะเอาไหมยักหน้าดิเอาไหม พอเราจะกินแม่งสะกิดพอเราจะเอาให้มันไม่สนใจเอามากินไป ตัวดึงเวลาจริงๆโอ้โหยัดเอ้ยเดี๋ยวก็ติดคอหรอกค่อยๆกิน จริงๆครับ <laughs> เดี๋ยวโดนกวนอีกรีบกินดีกว่าอ่ะจบเลย โอ้ย ชิมเฉยๆไม่อยากแย่งเขาแต่ชิ้นใหญ่อยู่นะเจ็ดสิบแปดกรัมเนี่ย ไม่มีชีสว่ะแล้วมันทำไมเขียนว่าไข่ชีสหรือว่ามันรู้สึก เหมือนชีส อืม อืมก็ฝืดคอแต่ว่ามันจะรู้สึกว่ามีชีสอยู่ข้างในนี้ด้วย อืม เค้กไข่ชีส อืมอ่ะอ่ะอ่ะ ยืดไปก่อน กาแฟดำไม่ใส่น้ำตาล ไม่ได้หวานมากนะ แต่ก็กินก็มีความฝืดคอนิดหน่อย <laughs> อย่าเอาน้ำอีกอ่ะ ดี แต่ว่ามันจะออกฝืดคอตามสไตล์ขนมไข่ ขอน้ำขอน้ำ น้ำโอ้ฝืดคอนะฝืดคอเอาฝืดคอ ฝืดคอเอากินน้ำโชว์บ้าง อ่ะไปก่อนบ๊ายบายครับบ๊ายบายสวัสดีครับด้วย สวัสดีครับ อืมอ่าอ่า อ่าอ่าอยากได้มาก อ่าครับครับพูดสักทีหนึ่งสิ อืม ส่งเสียง ค่อยๆกินน่ะกินอย่างนั้นก็ติดคอสิ อืมบอกให้ค่อยๆกิน <laughs> ล้อเล่นเอาไว้ให้ลูกกินละ ผมไปแล้วนะครับฝากติดตามผมกับป๊าป๊าด้วยครับบ๊ายบายทางนี้ดิบ๊ายบายตรงกล้องดิบ๊ายบายตรงกล้องดิบ๊ายบาย จุ๊บด้วย จุ๊บ จุ๊บใคร โอเคโอเคจุ๊บป๊าด้วย ตรงนี้ จุ๊บเดี๋ยวหัวเม่งมาแปะนะจุ๊บนี้ อืม น่ารักที่สุด กูดีใจด้วยคุณได้ลูกสาว เรียบร้อยหมดแล้วครับเดี๋ยวให้มามีซื้อมาใหม่นะครับขอโทษด้วยนะครับข้อมูลผิดพลาดนะจริงๆราคายี่สิบเก้าบาทนะฮะ ไม่ใช่ยี่สิบบาทนะครับยี่สิบเก้าบาท ก็ ค่อนข้างจะเอาเรื่องอยู่นะเพราะว่าไม่เห็นมีชีสด้วยแต่ก็มันอยู่ที่ความชอบเนาะ มันก็จะฝืดๆแต่มันก็ดีกว่า เค้กไข่ธรรมดานะชอบก็ซื้อกินได้บ๊ายบายไปบายเมื่อกี้ยัดเข้าไปเกือบติดคอหมดแล้วเดี๋ยวให้มามีซื้อมาใหม่บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายครับเออบ๊ายบาย